Người đồng bão phải luôn chứ nó.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ แว่นตาแว่นตา <laughs> ถอนกล้าค่ะ ถอนกล้า จะหาแว่นกันเด้อพี่น้องไม่เห็นตัวหนังสือแล้ว ถอนกล้าอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ บัวบุษบง สวัสดีค่ะ ท่านแปร ท่านแปรกับสวัสดีบัวบุษบงมานะคะนานครกับสวัสดีท่านแปรมานะคะ ขอบคุณค่ะบัวบุษบง อยู่บนรถไฟฟ้า <laughs> ไปเที่ยวไหนคะบัวบุษบง นานครกับบัวบุษบง สวัสดีครับ ท่านแปรกับสวัสดีครับ <laughs> เลี่ยงมือหน่อยเลี่ยงมือหน่อยโอ้ยก้ามันอ่อนท่านแปรจับแรงก็ไม่ได้ ก้าเพิ่งใส่ปุ๋ยใหม่ เหตุงานปานคนป่วย โอ้ย ท่านแปร ค่อยอายุเท่าไรแล้ว หลักห้ากว่าแล้วค่อยก็ตามตามขยมค่อย <laughs> เราทำงานไม่ซีเรียสค่ะ ไปเรื่อยๆ ทำของทำของตัวเองไม่ได้รับจ้าง บัวบุษบงกับท่านแปร ท่านแปรกับบัวบุษบง สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก